อันนี้ขนาดฟาร์มเฮานี่ยาวกว้างยาวเท่าใดครับน้องนุ่ม
อ่ากว้างสิบสองเมตรยาวแปดสิบแปดครับแค่โตในฟาร์มนะ
อ๋อกว้างสิ
มอเตอร์ไซโลครับ
แสดงว่ามันต้องเฮ็ดเฮ็ดต่ำไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบ
มอเตอร์ส่งอาหาร โตฟาร์มนี่เพราะว่าโตในในฟาร์มนี่ประมาณสามล้านครับสามล้านถ้าเราเครดิตดีครับก็สินเชื่อมันก็มันก็อนุมัติเราง่ายอยู่แล้วครับของผมก็ถ้ามันมีผลกระทบกับชุมชนแล้วมันสิมันสิเป็นปัญหากับเราภายหลังครับเราต้องเราต้องกันเจ้าของไว้ก่อน
อืม
ผมขอไฟชั่วคราวแล้วก็เดินเดินมาเองครับผมหมดประมาณสี่หมื่นกว่าบาทครับไซโลมันสิทำงานแบบว่ามันสิเติมตั้งแต่ถังแรกมาเติมถังแรกมาพอถังแรกเต็ม
อ๋อ อ๋อ ได้บ่ครับ
ออกได้ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งให้
ครับผม
ถ้าพี่น้องไปสนใจอย่างเรื่องของอ่าไอดีพัดลมนะครับไปเบิ่งบ่อ๋ออันนี้เป็นฟาร์มอ่าตัวใหม่นะครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับน้องนุ่มไอ้ตัวเป็นเป็นท่อท่ออันนี้คือเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
อันนี้คือท่อส้วมหมูครับเวลามันตันเราสามารถเปิดแล้วทะลวงทะลวงได้ครับมันสิเป็นท่อละคอกท่อละคอกเวลาเราล้างหมูนะครับเรากวาดขี้หมูลงเราเปิดนั่นมันก็สิไหลลงมานี่ครับมันสิเป็นท่อลงไปนี่
อ๋อ
มันสิเป็นท่อต่อกันไปหมดเลยครับก็คือเอาไว้ถ้า
คอยเป็น
service เวลาท่อตันท่อหยังเวลาเราสิล้างทำความสะอาด
อ๋อ ถ้าของพี่นี่เป็นรางน้ำไปเลย
อ๋อถ้าถ้า
แล้วเวลาเปิดมันเปิดข้างนอก
อ๋อถ้าถ้าเป็นรางน้ำที่บ่มีฝาปิดแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะแก๊สเราสิสวนกลับมาแล้วแก๊สสิออกทางพี่หมดเลยครับ
อ๋อ
คือแก๊สอยู่ในในในบ่อเราสิสิบ่พอใช่
เออดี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 
ครับก็คือกำจัดกลิ่นไปนำครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบคลองน้ำนี่คือกลิ่นมันสิออกอยู่ตลอดเวลา
เออ พี่ก็ว่าอยู่มันบ่ค่อยมีกินเลยอ่ะ
ครับแม่นครับบ่บ่มีกลิ่นครับฟาร์มหมู
อืม
กลิ่นน้อยกลิ่นมีแต่กลิ่นสาบแบบว่าสาบตัวเขาซื่อครับแต่กลิ่นขี้หมูมันก็เรากำจัดมันหมดแล้วบ่มีทางออกไปเลย
อืม โอ้อันนี้ใส่หัวเดียวเลยตอนนี้ลมพัดนะพี่น้องอาจจะมีเสียงลมจักหน่อยอยากให้น้องหนุ่มช่วยอธิบายในเรื่องของการเชื่อมอันนี้ได้ป่ะครับหรือว่ามันเป็นลิขสิทธิ์บ่หรือจั่งใด
อ่า
ตัว ตัวไอ้เชื่อมท่อแก๊สมาไอ้เนี่ยแต่ถ้าเป็นลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรไม่
บ่ บ่บ่บ่ครับบ่บ่บ่เป็นลิขสิทธิ์ครับ
อ๋อ
สามารถเฮ็ดได้หมดครับแก๊สชีวภาพฟาร์มใดก็เฮ็ดได้ครับ
อืม
ก็คือเรามีขี้หมูอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรามีขี้หมูอยู่แล้วเราแค่คุมบ่อแก๊สแล้วเราก็มีแก๊สใช้ครับ
อืม
แก๊สนั่นล่ะเป็นเป็นเชื้อเพลิงฟรีเป็นพลังงานฟรีของเราครับเราต้องเอามาปรับปรุงใช้ให้มันให้มันเข้ากับฟาร์มหมูเราครับอย่าอย่าไปปล่อยมันถิ้ม
อ๋อ
ก็คือของผมก็เอาแก๊สจากขี้หมูนะครับมามาแปลงใส่หัวรถปกติหัวรถนี่สิเป็นสิเป็นหัวดีเซลเนาะ
ครับ
สิเป็นดีเซลผมก็เอามาแปลงเป็นใส่แก๊สขี้หมูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับบ่ได้เติมน้ำมัน เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับบ่ได้ซื้อเชื้อเพลิงบ่ได้เสียค่าไฟก็คือใช้ฟรีครับ
อืม อันนี้บ่ได้เติมน้ำมัน
บ่ได้เติมครับ
เอาก็ดีแท้
ครับผม
ของของพี่ได้เติมน้ำมันพร้อม <laughs> บ่รู้ว่าระบบใด
ครับอันนี้อันนี้ ตัดน้ำมันออกเลยครับตัดออกเลยก็คือแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ อ๋อ
ใช้ฟรีตลอดเลยก็คือถ้าเรามีแก๊สขี้หมูก็คือเราใช้ฟรี
ลงทุนหลายบ่ครับเนี่ย
ก็รวมซื้อหัวรถรวมแปลงแล้วก็ประมาณถ้าเป็นหัวรถใหม่ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณรวมแปลงแล้วก็ประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับถ้าหัวรถเก่าก็สิลดลงมาประมาณสองหมื่นจั่งซี้ครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้ด้านหลังนี่คือหยังครับ
อ่าอันนี้จะเป็นกล่องครับกล่องแก๊สขี้หมูนี่แหละ
อ๋อกล่องแก๊ส
กล่องกล่องก่อนเราสิเอาแก๊สเข้าไปในเครื่องยนต์ครับ
อ๋อ อันนี้มาที่ที่เขาว่าถึงกล่องกันบ่
แม่นครับนี่แหละที่เราก่อนสิเอาเข้าไปในเครื่องยนต์ก็คือในขี้หมูนี่มันสิมีกรดที่ทำทำปฏิกิริยากับโลหะที่มันไปกัดกร่อนโลหะนี่หลายตัวครับเราต้องดักมันออกก่อน
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก่อนที่สิเอาแก๊สเนี่ยไปเข้าเข้าเข้าไปในเครื่องยนต์ครับ
อ๋อ อันนี้บ่อแก๊ส
อืม
อ่า ของอันนี้ขนาดบ่อหลายปานใดครับเนี่ย
ขนาดบ่อสิบเอ็ดคูณแปดครับ
สิบเอ็ดคูณแปดอืม
แม่นครับสิบเอ็ดคูณแปด
อันนี้มันในพ่องปานใดได้นี่
ยังยังครับยังบ่พองปานใด
มันต้องตึงก็นี่
แม่นครับก็แก๊สเพิ่งหมูเพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่าๆมันก็ยังบ่บ่บ่หลายปานใดขี้ยังบ่หลายปานใด
อ่า พ่องพ่องพ่องหลายอยู่ได้นี่
ครับ
เดือนเดือนกว่าๆอ๋อ
ผมเติมลมเข้าไป ผมอัดลมเข้าไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
อัดอัดออกซิเจนเข้าไปเพื่อกระตุ้นการการบ่มแก๊สของมันครับ
อ่าฮะ อ๋อ โอเค
ถ้าเราสิปล่อยให้มันพองเองโดนครับเป็นรุ่น
อ่าเออ
กว่าเราสิได้ใช้แก๊ส
มีหน้าล่ะ
เรา
เพราะว่า <laughs> ก็จะบอกว่ามันคือพ่องไว้แท้
ครับเราต้องอัดลมอัดอัดอัดออกซิเจนเข้าไปให้มันครับมันมันสิได้กระตุ้นการบ่มของมัน
อ่า อ๋อ
ครับเราสิได้ใช้แก๊สเร็วขึ้น
อืม ดูดูเป็นมาตรฐานนะครับ ในเรื่องของบอแก๊สตรงนี้พายางนี่ลงทุนหลายป่ะครับพายางบอแก๊สนะ
เอ่อผ้ายางพื้นนี่สี่หมื่นครับแค่แค่ผ้ายางนะบ่รวมบ่รวมค่า
สำเร็จที่เขามาตามเอา
เป็นเราสั่งว่าสมมุติว่าเราสิใช้เท่านี้เท่านี้เราก็สั่งตัดเท่านี้เท่านี้เลยจั่งซี้นะครับ
อ๋อ ของพี่มันเป็นรุ่นเก่าแบบปล่อยไปอะตามมีตามเกิด
โอ้ยดีแล้วครับบ่มีหนี้ <laughs> ทางนี้ใช้หนี้ต่อไปทางนี้ก็ย่างไปได้ครับย่างไปมันก็มีประตูเปิดออกมาจากที่เราเปลี่ยนบูชภายในฟาร์มว่าหั้นล่ะ
<laughs> โอ้ฟังฟังนี่ อ๋อ มีเชือกลอยตรงนี้นะครับพี่น้อง มีตะไคร่หอม ตะไคร่กันนก อืม อันนี้เป็นเชือกสานนะครับ ป้องกันล่มล่มอ่าล่มมาแล้วตีตีพยางเพิ่งนะครับผม อันนี้เป็นลอกนะครับ ดึงขาขึ้นลงนะครับ เป็นลอกดึงขาขึ้นลงครับผม ดีอ่ะ อยากเฮ็ดอีกเลย แต่ว่าก็สิบ่มีกำลังแล้วล่ะ
เอาเลยครับเอาเลย
โบกโบกตรงเนี้ยจะเปิดกรณีที่มันมีปัญหาเนาะจะบ่ได้เปิดตลอดเนาะ
ครับแม่น สมมุติว่าเราถ่ายน้ำคอกนี้มันตันน้ำมันเป็นหยังคือบ่ลงเราก็มาเปิดเบิ่งว่ามันตันอยู่ซื่อใด
อ๋อ แสดงว่าน้ำเนี่ยเปิดได้จากภายใน
ครับแม่นครับเปิดจากภายในเลยเราบ่ต้องถ้าเป็นฟาร์มรุ่นเก่าสิมาเปิดข้างนอกแม่นบ่ครับสิมาเปิดจุกข้างนอกครับ
อ๋อ ใช่ใช่ของพี่อะมันต้อง ต้องแบบโยกโยกอะ
ครับ
ไอเป็นแป๊บเป็นแป๊บเป็นแป๊บงอแล้วก็โยกโยกโยกเอาจากจากเปิดแล้วก็สูบไปคือเก่า
อืม ครับ ครับดีแล้วอั่นถ้าเป็นผมเห็นฟาร์มเก่าเก่าเพิ่นเพิ่นสิได้แล่นเข้าแล่นออกจั่งซี้นะ
อ่าแมนแมนแมน
อันนี้เขาก็เลย
เออดี
เอาไปสุบข้างในเลยแล้วก็เฮ็ด cover กั้นบ่ให้หมูมันไปไปดุดตัวนี้ตัวจุกที่เราเปิดอะหลุดซื่อซื่อจั่งซี้นะครับข้างใน
อ๋อ เหมือนเหมือนรุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นรุ่นวิจัยรุ่นทดลองเลยเนาะ
ครับ
คนที่เลี้ยงรุ่นแรกอะ
ครับแม่นถ้าบ่มีรุ่นแรกก็บ่มีรุ่นนี้ครับ <laughs>
เอออันนี้เห็นเห็นไซโลป่ะครับพี่ทั้งนี้
เห็นเห็นครับ
อืมอันนี้ไอซ์แพ็คนะครับตัวปรับอุณหภูมิความเย็นนะปล่อยน้ำลงมันดูดไปมันก็เฮ็ดให้หมูเย็นได้ตอนนี้คงสิบ่ได้ใส่เนาะเพราะว่าหมูยังตัวน้อยอยู่
ครับยังบ่ได้ใช้ครับ
อืมอันนี้ถังเฮาสิบสิบสามตันเลยเนาะที่อืม
สิบสามตันครับแม่นครับ ถังสิบสามตันก็เพิ่งมาลงมื้อนี้ล่ะเต็มตอนนี้อาหารยังเต็มอยู่
อืมเฮาสามารถขึ้นไปได้เนาะครับ
ขึ้นได้ครับ
มันโอ้อันนั้นมีมันมีอันนี้บอกเฮาอยู่
ครับ
ไอ้ตัวตัวใสๆเนี่ยเฮาก็เหลียวเห็น
ครับแม่นอันนี้เป็นตาแมวให้เราเบิ่งว่าอาหารลดลงมาฮอดไสแล้วจั่งซี้ครับคันมันเกินนี้ลงลงมาเราก็ขึ้นไปส่องเบิ่งได้
อ๋ อ อืมโอ้ยมักมักแบบใหม่นี่มัก <laughs> นะครับอันนี้
<laughs> เอาอีกจักฟาร์มครับรวยแล้วล่ะพี่อันนะ
โอ้ อันนี้อิหยังคือโอ้น้ำน้ำบาดาลอืม
อันนี้น้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลเจาะไปใส่ในฟาร์มนี่ล่ะ
พื้นที่ตรงนี้เฮาเอาไว้ถ้าเฮ็ดหยังครับนี่หรือว่า
เอ่อบ่บ่เอาไว้เฮ็ดหยังครับเอาไว้คือผมปล่อยโล่งเพราะว่าอากาศมันสิโฟลว์ได้เต็มที่นะครับอากาศที่สิเข้าไปในในฟาร์ม
อืม
คือผมสิพยายามบ่เอาอิหยังมาบังตรงตรงนี้
อืมดีดีครับ
ครับ แล้วก็
ตรงนี้ก็ดีนะบังบังนกบังอ่าอิหยังเป็นตาข่ายนะครับ
ครับ อ่าตัวนี้มันอยู่ในในข้อตกลงบริษัทคือให้ให้เฮ็ดเพิ่มแล้วผมสิตรวจมาตรฐานฟาร์มนะครับมันมันอยู่ในในมาตรฐานฟาร์มตัวนี้คือกันกันนกกันแมลงกันกันทุกชนิดกันสัตว์ที่สิเป็นพาหะเข้าไปหาหมูครับ
อืม อือฮึ
กันทุกอย่าง
อืม
ก็คือป้องกันทุกทางครับคือเข้าไปได้ทางเดียวคือนำอาหารเอ๊ยสองทางคืออาหารกับคนแค่นั้นครับตอนนี้
อ๋อครับครับเราสิไปเชื่อมอยู่จุดเราเข้าเนาะครับแม่นบ่
ครับแม่นมันมันสิย่างสอดกันได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแท็งน้ำในถังยาที่ผมผมบอกว่าเวลาเราสิให้วิตามินให้ให้จำนวนแบบเราให้หมดคอกจั่งซี้นะหมดเล้า
อ๋อ
เราก็เอาวิตามิน
ถังสีนี้เห็นบ่ครับอยู่ทางนี้
แม่นครับถัง
อืม
ถังสีขาวนี่ล่ะ
ครับครับ
เวลาเราสิผสมวิตามินอิหยังเราก็ผสมในถังนี้แล้วเรานี่มันสิมีรายแยกต่างหากมันก็สิเข้าไปจุกน้ำหมูเลยก็คือต่อระบบเข้าหากันหมดเลย
อ๋อ ครับครับครับ เป็นท่อเป็นท่อไขมันเนาะแต่ว่ามันก็สิเชื่อมกับถังน้ำได้
แม่นครับแต่ แม่นครับเชื่อมได้ก็คือเราสิแยกก็ได้เราสิเชื่อมก็ได้เราสิให้ยาทางจุกน้ำกินหมูปกติเลยก็ได้เราสิให้แยกต่างหากก็ได้หมดตอนคือเขาแยกไว้ให้หมดเสร็จสรรพหมดเลยครับ
อืม อืมอันนี้เป็นหม้องจับหมูเนาะคิดว่า
แม่นครับ ทางออกหมูทางเข้าหมู
อืมเขาเฮ็ดช่องแคบเพราะว่าให้หมูให้หมูเดินได้พอดีตัวให้กลับกลับตัวลำบากตรงนี้ครับก็สิไปอ่าขึ้นขึ้นรถขึ้นไอเขาเรียกว่าหยังอะตัวที่
เป็นลิฟต์อะครับ
อ่าลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์หมูนะครับตรงนี้โอเคอันนี้เป็นทางออกของหมูนะครับถังน้ำเราสามพันลิตรบ่ครับนี่
ครั้งละสามพันครับ
อ๋อถังละสามพันลิตร
หมื่นลิตรพอดีครับอยู่เทิงนั้น
เบิดเบิดหลายปานใดครับโครงโครงโครงน้ำนี่
มันอยู่ในราคาเหมาเฮ็ดฟาร์ม
อ๋อในราคาเหมาอยู่แล้วอืมโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีพี่น้องนะครับ
แม่นครับ ก็คือนี่ครับเขาฟาร์มใหม่ตอนนี้เขาซีเรียสเรื่องแดดที่สิไปส่องน้ำครับเห็นบ่ให้คุมหมดเลยครับคือน้ำอย่าให้ถูกแดดอย่าให้ร้อนครับ
อ๋อ อืม
ถ้าร้อนแล้วไปให้หมูกินจั่งซี้หมูขี้ไหลครับท้องเสีย
อืมครับ
หมูเล็กเนี่ยสิท้องเสีย
ตัวข้างล่างคือหยังครับอันที่เป็นมอเตอร์อะ
ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวฉีดคลอรีนครับ
อืมฉีดคลอริน
คลอรีนไปฆ่า ฆ่าเชื้อในในน้ำ
อ๋อ
ครับเป็นปกติอ่าแต่ก่อนน่ะสิเป็นก้อนสิเป็นก้อนมาให้แล้วเราเราไปละลายในแก้วแล้วก็เทลงผสมเอาแล้วแบบนั้นน่ะมันมันบ่ผสมตามที่เราต้องการมันบ่ได้มันบ่ได้โดนตามที่เราต้องการครับ
อ่าฮะ ครับ
แบบนี้มันสิเป๊ะกว่าก็คือน้ำไหลเท่านี้ฉีดเท่านี้น้ำไหลเท่านี้ฉีดเท่านี้เราตั้งได้เลย
อืม อืม
ครับแบบนี้จะจะจะตอบตอบโจทย์มากกว่า
อืมตัวนี้ตู้ใหญ่ๆเป็นตู้ control พัดลมบ่ครับ
แม่นครับเป็นตู้ control พัดลมหกตัวนี่ล่ะตอนตอนที่ใช้ไฟฟ้าครับแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้บ่ได้ใช้เพราะว่าเราใช้แก๊สมาปั่นแทนแล้ว
ค่าไฟเดือนแรกๆนี่หลายปานใดครับ
เดือนแรกผมเจอค่าไฟสี่หมื่นบาทครับ
ปั่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นครับปั่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีไฟกกนำครับเพราะว่า
อ๋อ
ตอนเดือนแรกมันมันต้องกกหมูหมูน้อยครับมันก็เลยมันก็เลยหมดหลายเพราะไฟกกของผมมันหลอดหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบวัตต์
อืมแล้วอันนี้คือเราบ่ได้ใช้งานแล้ว
ก็สิได้ใช้ก็ตอนว่าเครื่องเรามีปัญหาหรือว่า
อ๋อ
เราบ่ได้ใช้แก๊สแล้วหรือว่ามันมีปัญหาจั่งซี้เราเราก็มาใช้อันนี้สองอันนี้ก็เปิดได้ครับเราเปิดเปิดให้เบิ่งเพราะว่าบ่ได้เอาสายพานออก
อ๋อ อ๋ออันนี้เปิดนะครับ สาธิตการเปิดพัดลมครับพี่น้อง
มันก็แจ้งสถานะสตาร์ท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 ถ้าช่วงไหนเปิดมันก็จะขึ้นไฟเขียว
อ๋อ
มันก็จะเป็น control แต่ละอันครับตัวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
อ๋อฮะ
คือตอนนี้พัดลมผมใส่ได้ทั้งไฟฟ้าทั้งแก๊ส ก็คือตัวใดมีปัญหาก็แยกไปใส่ตัวนั้นแต่ว่าหลักๆที่ใส่แก๊สเพราะว่ามันเป็นพลังงานฟรี
ตอนนี้ก็พาชมรอบๆฟาร์มแล้วพี่น้องเนาะถ้าเกิด พี่น้องท่านใดนะครับ ที่จะสนใจอยากจะสอบถามนะน้องหนุ่มมีช่องนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ หนุ่มเจริญฟาร์มนะผมแปะไว้นะครับ ในคลิปแล้วนะครับ เบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับ อ่ากะอาศัยพี่น้องนะครับ ช่อง เอ เอ Channel นะครับ ไปติดตามน้องหนุ่มนะครับกะอยากไปสอบถามนะครับ ในการเฮ็ดฟาร์มหมูแบบนี้คือของผมเนี่ยเป็นระบบเก่าแล้วนะครับ อยากจะทราบระบบใหม่ข้อมูลอัปเดตภายในปีนี้ก็สามารถถามน้องหนุ่มได้โดยตรงนะครับ น้องหนุ่มสามารถอ่า ให้คำตอบหรือว่าเป็นเป็นเฉพาะตอบตอบในใน YouTube หรือว่าเราจะ ให้ช่องทางอื่นอีกไหมหรือว่าจังไดครับ
อ่าติดตามผมใน YouTube เลยครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมลงไว้ได้ครับอ่าถ้าสิขอไลน์ ไอ ดี ไลน์อิหยังผมก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอา ไอดี
อ๋อเป็นเป็นเป็นไล่ไล่เคสไล่เคสไป
ไลน์ผมให้ถ้าอยากคุยรายละเอียดลึกๆครับผม
โอเคครับ เป็นไล่เคสไล่เคสไปนะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับผมมื้อนี้กะ อ่าขอขอบคุณนะครับน้องหนุ่มนะครับ ที่เป็น ซี อี โอ หนุ่มเจริญฟาร์มนะครับ ได้เปิดโอกาสให้ช่อง A and N Channel แล้วอ่าได้เข้ามารับชมนะครับฟาร์มหมูเปิดไม้นะครับ ผมกะ อ่าได้ความรู้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับกะ มีอย่างแตกต่างจากของผมแบบบักหลายเลยนะครับ พี่น้องก็คือคือว่าละเนาะแบบใหม่ก็แบบเก่านะครับ ผมกะ หน่อยคนครับที่จะเปิดโอกาสให้คนนอกเข้ามาในฟาร์มแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเอาโอกาสอันดีแล้วเป็นเกียรตินะครับที่ได้เข้ามาในฟาร์มนะครับ ผมก็ได้พาพี่น้องเข้ามาสัมผัสนะครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับอยากได้รู้ข้อข้อมูลความรู้อย่างหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดมีข้อมูลตัวใดที่ไม่ได้พูดไปในคลิปนะครับ ก็สามารถ เข้าไปนะครับ สอบถามน้องนุ่มได้อยู่ใน ช่อง YouTube นะครับ ที่ผมแปะให้อยู่หน้าจอนะพี่น้องเนาะก็ ขอความร่วมมือนะครับ คนละหนึ่ง Subscribe นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้น้องนุ่มในในช่อง YouTube นะครับ ผมกะมีอย่างนะครับถามเพิ่นได้นะครับ เพิ่นยินดีจะให้ข้อมูลในหลายๆเรื่องนะครับ ผมกะสำหรับมื้อนี้กะคงต้องลาไปก่อนนะพี่น้องกะคือเก่านะครับขันช่องอ่ามื้อนี้ครับกะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ A N Channel นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมกะโอกาสหน้านะครับ ผมกะจะอาจจะไปเยี่ยมฟาร์มอื่นนะครับกะอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณน้องหนุ่มนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ